นักษัตรปีเกิดของคุณมีพลังงานธาตุอะไร และปีเกิดส่งเสริมธาตุตัวตนหรือดิถีของคุณไหมมาดูกัน หนึ่ง เกิดปีกุลหรือปีหมูอยู่ในกลุ่มพลังงานหนาวเย็นชุ่มชื้น โดยนักษัตรกุลมีส่วนประกอบหลักเป็นธาตุน้ำหยินแฝงด้วยน้ำหยาง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และมีธาตุไม้ปนอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปรียบเหมือนคลื่นทะเล หากคุณเป็นคนดวงดิถีธาตุน้ำหรือดวงดิถีธาตุไม้ก็จะได้รับกำลังดวงเพิ่มจากนักษัตรกุลหรือหมู สอง เกิดปีชวดหรือปีหนูอยู่ในกลุ่มพลังงานหนาวเย็นชุ่มชื้น โดยนักษัตรชวดมีส่วนประกอบหลักเป็นธาตุน้ำหยางแฝงด้วยน้ำหยิน คือมีพลังน้ำรวม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปรียบเสมือนน้ำฝนที่โปรยปลาย หากคุณเป็นคนดวงดิถีธาตุน้ำหรือดวงดิถีธาตุไม้ก็จะได้รับกำลังดวงเพิ่มจากนักษัตรชวดหรือหนู สาม เกิดปีฉลูหรือปีวัวอยู่ในกลุ่มพลังหนาวเย็นชุ่มชื้น โดยนักษัตรฉลูมีส่วนประกอบหลักเป็นธาตุดินหยิน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และมีธาตุน้ำและทอง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปรียบเสมือนดินโคลนชุ่มน้ำ หากคุณเป็นคนดวงดิถีธาตุดินหรือดวงดิถีธาตุทองก็จะได้รับกำลังดวงเพิ่มจากนักษัตรฉลูหรือวัว สี่ เกิดปีขานหรือปีเสืออยู่ในกลุ่ม growth พลังเจริญเติบโต โดยนักษัตรขานมีส่วนประกอบหลักเป็นธาตุไม้หยาง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และมีธาตุไฟปนอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปรียบเสมือนไม้ยืนต้นที่กล้าแกร่งพร้อมเป็นฟืนจุดไฟ หากคุณเป็นคนดวงดิถีธาตุไม้หรือดวงดิถีธาตุไฟก็จะได้รับพลังดวงเพิ่มจากนักษัตรขานหรือเสือ ห้า เกิดปีเถาะหรือปีกระต่ายอยู่ในกลุ่ม growth พลังเจริญเติบโต โดยนักษัตรเถาะมีส่วนประกอบหลักเป็นธาตุไม้หยิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เปรียบเสมือนดอกไม้ในทุ่งที่สวยงาม หากคุณเป็นคนดวงดิถีธาตุไม้หรือดวงดิถีธาตุไฟก็จะได้รับกำลังดวงเพิ่มจากนักษัตรเถาะหรือกระต่าย หก เกิดปีมะโรงหรือปีมังกรอยู่ในกลุ่ม growth พลังเจริญเติบโต โดยนักษัตรมะโรงมีส่วนประกอบหลักเป็นธาตุดินหยาง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และมีธาตุน้ำและไม้ปนอยู่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปรียบเสมือนดินภูเขาที่ชุ่มชื้นและมีต้นไม้งอกงาม หากคุณเป็นคนดวงดิถีธาตุน้ำ ดวงดิถีธาตุไม้ ดวงดิถีธาตุดินหรือดวงดิถีธาตุทอง ก็จะได้รับกำลังดวงเพิ่มจากนักษัตรมะโรงหรือมังกร เจ็ด เกิดปีมะเสงหรือปีงูเล็กอยู่ในกลุ่มพลังร้อนแห้ง โดยนักษัตรมะเสงมีส่วนประกอบหลักเป็นธาตุไฟหยินแฝงไฟหยาง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และมีธาตุดินและทองปนอยู่อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปรียบเสมือนดวงไฟที่ร้อนแรง หากคุณเป็นคนดวงดิถีธาตุไฟ ดวงดิถีธาตุดิน หรือดวงดิถีธาตุทอง ก็จะได้รับกำลังดวงเพิ่มจากนักษัตรมะเสงหรืองูเล็ก เกิดปีมะเมียหรือปีม้าอยู่ในกลุ่มพลังร้อนแห้ง โดยนักษัตรมะเมียมีส่วนประกอบหลักเป็นธาตุไฟหยางแฝงไฟหยิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมีธาตุดินปนอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ เปรียบเสมือนดวงไฟที่ร้อนแรง หากคุณเป็นคนดวงดิถีธาตุไฟหรือดวงดิถีธาตุดิน ก็จะได้รับกำลังดวงเพิ่มจากนักษัตรมะเมียหรือม้า เก้า เกิดปีมะแมหรือปีแพะอยู่ในกลุ่มพลังร้อนแห้ง โดยนักษัตรมะแมมีส่วนประกอบหลักเป็นธาตุดินหยิน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และมีธาตุไม้และไฟปนอยู่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปรียบเสมือนดินที่ร้อนแห้ง หากคุณเป็นคนดวงดิถีธาตุไม้หรือดิถีธาตุดิน ก็จะได้รับกำลังดวงเพิ่มจากนักษัตรมะแมหรือแพะ สิบ เกิดปีวอกหรือปีลิงอยู่ในกลุ่มพลังความหรูหรา โดยนักษัตรวอกมีส่วนประกอบเป็นธาตุทองหยาง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และมีธาตุน้ำและดินปนอยู่อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เปรียบเสมือนเครื่องจักรใช้งานที่ทำจากโลหะเนื้อแข็ง หากคุณเป็นคนดวงดิถีธาตุทองหรือดวงดิถีธาตุน้ำ ก็จะได้รับกำลังดวงเพิ่มจากนักษัตรวอกหรือลิง สิบเอ็ด เกิดปีระกาหรือปีไก่อยู่ในกลุ่มพลังความหรูหรา โดยนักษัตรระกามีส่วนประกอบเป็นพลังธาตุทองหยิน หนึ่งร้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เปรียบเสมือนอัญมณีมูลค่าสูง หากคุณเป็นคนดวงดิถีธาตุทองหรือดวงดิถีธาตุน้ำก็จะได้รับกำลังดวงเพิ่มจากนักษัตรระกาหรือไก่ สิบสอง เกิดปีจอหรือปีสุนัขอยู่ในกลุ่มพลังความหรูหราโดยนักษัตรจอมีส่วนประกอบเป็นธาตุดินหยาง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์และมีธาตุไฟและทองปนอยู่อีก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เปรียบเสมือนดินภูเขาไฟที่มีแร่เหล็กหากคุณเป็นคนดวงดิถีธาตุไฟหรือดวงดิถีธาตุดิน ก็จะได้รับกำลังดวงเพิ่มจากนักษัตรจอหรือสุนัขพลังของนักษัตรประจำปีเกิดสนับสนุนพลังในดิถีหรือพลังธาตุตัวตนของคุณหรือเปล่าคอมเมนต์มาบอกกันนะคะ วิธีตรวจธาตุตัวตนหรือตรวจดิถีของตัวเองอยู่ที่คลิปปักหมุดของช่อง